เช็คเอาท์ครับ เช้านี้ที่เชียงขวางผมอันแนนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปดอยสะเก็ดครับ ไปบริเวณ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับ มีนัดกับคุณเบียร์ทิตมนไว้ครับ ก็จะไปดูสติกเกอร์ ที่คุณเบียร์ได้ทำไว้ให้ครับ เป็นน้องๆจากเชียงตุงที่เป็นลายการ์ตูนนะ ที่สำคัญคุณเบียร์ยังจะพาผมเที่ยวในเชียงใหม่ แล้วก็ จะทำอาหารให้ทานครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้ครับ โดยมีคนท้องถิ่นอย่างคุณเบียร์ทิตมนพาไปนะ ก็หวังว่าการเดินทางครั้งนี้น่าจะทำให้เพื่อนได้ประโยชน์และเห็นอรรถรสในอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะได้เห็นบรรยากาศตามบ้านๆตามวิถีชีวิตผู้คนในเชียงใหม่แถวดอยสะเก็ดแถวบ้านคุณเบียร์อยู่ดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเบียร์จะพาไปไหนบ้างคุยกันเอาไว้นะครับ ว่าจะไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ ไปถ่ายคลิปวิดีโอรวมถึงไปดู สติกเกอร์ตัวการ์ตูนที่เป็นน้องๆครับอาจจะมีสติกเกอร์รุ่นใหม่ที่อาจจะอยู่ในไลน์ก็เป็นได้นะครับ ก็คือหวังไว้ว่าฉะนั้นได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามชมการเดินทางผมครั้งนี้ต่อนะครับ ผมรับรองไม่น่าผิดหวังครับไป ผมเดินทางจากเชียงของครับ มาที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ยังไม่ถึงดีครับ ผมมีนัดกับคุณเบียร์ที่ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากเชียงของมาที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด4 ชั่วโมงกว่านะเพราะเส้นทางการเดินทางจากแยกเชียงรายเข้ามาทางเชียงใหม่วิ่งมาตามเส้นทางบอกที่มีป้ายอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเส้นไหน จะเป็นทางคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขาครับ ตลอดทางเลยนะดูเส้นทางก่อน แล้วรถที่ใช้เดินทางก็เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็มันจะก็ไม่สามารถแซงได้นะเขาจำกัดความเร็วที่ประมาณ 80 กิโลเมตร จะมีป้ายบอกทางเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวตรวจจับความเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วการเดินทางมาที่นี่ก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับการเดินทางมาที่ เชียงใหม่ครับ มาที่ดอยสะเก็ดจากเชียงรายนะครับ หวังว่าการเดินทางของผมน่าจะทำให้เพื่อนๆได้มีความสุขกับการเดินทางมาเที่ยวดอยสะเก็ดครั้งนี้ในประเทศไทยหลายๆครั้งจากที่ผมจบทริปในแต่ละที่ครับ เพราะว่าแต่ละทริปที่เอารถยนต์มาผมก็จะแวะเที่ยวตาม นู่นตามนี้ตามนั้นให้เพื่อนๆได้ชมละเอียดรายทางเวลาผมเที่ยวบ้างนะครับ ก็อยากจะเอาสถานที่ประเทศไทยเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยากเผยแพร่ ให้ได้รู้ได้เห็นบ้างครับ ไม่ใช่ไปแต่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทริปนี้ครับ ก็เดี๋ยวจริงๆจะมีสาวนางเอกของช่องคนเบียร์นำทาง แต่เผอิญไม่อยู่นะน้องกวางนะ สาวใสๆ ที่ คุณเบียร์ว่าน้องน่ารักนะแต่พอดีไม่อยู่นะเอาไว้งวดหน้าค่อยมาเจอน้องกวางนะตอนนี้คงเจอไม่เจอไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรครับนางเอกของผมมีเยอะนะ <laughs> เอาไว้ประดับช่องคุณเบียร์ดีกว่านะ ก็ขออนุญาตขับรถไปถึงทางเข้าน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดก่อนครับ แล้วก็ติดตามชมการเดินทางมาพบกับคุณเบียร์ครับ ทิตมนครับที่เป็นคนช่วยสร้างนางเอกเชียงตุงของผมในเวอร์ชันการ์ตูนครับ หลายๆ คนก็ น่ารักนะ เห็นแล้วก็รู้สึก อยากจะแบบเอาไปใส่ในสติกเกอร์ไลน์หรือสติกเกอร์อะไรสักอย่างนะแต่จะพยายามลองดูนะครับให้เต็มที่เลยนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้ให้คุณเบียร์พาเที่ยวแถวดอยสะเก็ดแถวเชียงใหม่ก่อนนะจากนั้นเราก็ ผมก็คงไป บ้านครับแล้วเตรียมตัวเดินทางสู่ทริปใหม่กับทริปไปรัชฉานแน่นอนครับ ก็ฝากกันติดตามกับผมกับอันแน่นอนกินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ เจอกันที่ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเลยนะครับผม อำเภอดอยสะเก็ด15 โลครับจากป้ายบอกทาง แล้วก็ด้านหน้ามีป้ายแหล่งท่องเที่ยวแล้วเห็นไหม ซ้ายมือครับน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีน้ำพุร้อนแล้วก็น่าจะมี ไอ้เส้นทางเดิน ชมธรรมชาตินะครับ นะใกล้ถึงได้ไหมมีร้านอาหารด้วยแต่วันนี้น่าจะปิดคนมา ก็ใกล้ถึงเส้นทางการเดินทางแล้วครับดูบรรยากาศการเดินทางเข้าไปพุน้ำร้อนแบบ ตั้งแต่ ถนนเส้นหลัก มุ่งหน้าสู่ขอบเขตพุน้ำร้อนเลยครับผมคิดว่าซ้ายมือด้านหน้าน่าจะเป็นจุดที่แยกเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เขตพุน้ำร้อน ด้วยนะครับ นี่ครับมีป้ายบอกด้วยเห็นไหม เปิดไฟรถซ้ายรอนะครับ เพื่อให้รถด้านหลังรู้ว่าเรากำลังจะเลี้ยวนะครับ น้ำตกเทพเสด็จ น้ำตกยาจันทร์น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด อ๋อเห็นไหม เลี้ยวซ้ายครับ นี่น่าจะเป็นตรงนี้แหละ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ น่าจะเป็นตรงนี้แหละอาถา เจอป้อมตำรวจเลี้ยวเข้าป้อมตำรวจอะไรต้องโอเคเลี้ยวแล้วนะครับ นี่นะมีรถท่องเที่ยวมาด้วยครับ แล้วก็ดูบรรยากาศทางเข้านะ บ้านโป่งกุมหมู่ 4 ตำบลป่าเมียงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ขับตรงไปไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ผมรับรองว่าเจอแน่เลย มีกาแฟด้วยนะ สุดยอด โอ้โห มีหลายโลเฮ้ย ก็เส้นทางด้านหน้าเขาเขียนป้ายบอกนะเห็นไหมก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในน้ำพุร้อนเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดดูเส้นทางอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คงได้เห็นเส้นทางเฉยๆนะ เอาไปดูบรรยากาศจริงแล้วก็รอเจอคุณเบียร์ที่ตะมนครับ แล้วก็กับการ มาเที่ยวครั้งนี้คุณเบียร์จะแนะนำอะไรให้ผมดูนะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารที่คุณเบียร์บอกว่าอยากจะทำเลี้ยงผมในฐานะที่ผมได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะ ปกติก็มาบ่อย แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป แต่หลังๆนี้เริ่มจะถ่ายคลิปในประเทศไทยซ้ำแล้วนะครับ และที่นี่ผมก็ยังไม่เคยมาผมเลยจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะเพื่อหลายๆคนไม่เคยมาเหมือนกับผมในครั้งนี้นะครับ เจอกันอีกทีครับ ที่บริเวณจุดจอดรถและก็ร้านกาแฟเลยดีกว่าเนาะ มาถึงตรงนี้งงเป็นไก่ตาแตกวัดโป่งน้ำร้อนโป่งกลุ่มครับทางนี้แต่ไม่ใช่ล่ะ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดอยู่ตรงนี้ผมจอดรถชะงักไปหน่อยครับ <laughs> พอดีรถหลังไม่มาก็จอดได้โอเค1 กิโลเมตรใกล้แล้วเห็นไหม ตกลงตรงไปแล้วเลี้ยวเนี่ยผมยังงงเลย โรงเรียนโป่งกลุ่มตรงนี้แล้วมีร้านกาแฟอะไรมากมายเลยนะไปอยู่จุด พุน้ำร้อนดีกว่าดูดิว่ามีอะไรไหม ค่อยๆมาเรื่อยๆนะ1 กิโลเมตร เพื่อนๆเผื่อไม่เคยมาไงมาได้งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนผมเลยนะโอ้โหซ้ายมือมีทุ่งนาด้วยเฮ้ยสวยครับกำลังเขียวเลยกำลังเป็นกล้าเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็คือเป็นวิวของภูเขา ที่มีต้นไม้ปกคลุมนะเขียวสุดยอดนะมีเฮือนแม่ธัญญาด้วยบริการบ้านพักลานเต็นท์300 เมตรครับลองรับทำอาหารโอ้ยต้องมาเว้ยเฮ้ยแล้ววิวสวยดูวิวก่อน โอ้โห กำลังหาที่พักเลยอากี้ไปถามที่พัก เยอะมากแต่ส่วนใหญ่ไม่มี Wi-Fi ไหนๆไม่มี Wi-Fi ก็อยู่แถวนี้นะครับเอาประมาณคืนไม่เกิน500นี่กำลังแจ๋วเลยนะถ้าคืนละพันก็ต้องคิดหนักครับเข้าไปนอนในเมืองเลยไปใช้ Wi-Fi เลยเนอะ โอเคครับเดินทางต่อนะ ก็ดูสีสันวันนี้ครับเส้นทางเล็กๆนะรถสวนทาง ไม่ได้นะ รถสวนทางได้เท่าทีแต่ว่ามันเป็นแค่เลนเดียววิ่งไปวิ่งมาครับ ไปเท้าไปทองกันครับ วัดบ้านโป่งครับสาธุแล้วนึกว่าอยู่ที่ราชบุรีอีกนะ <laughs> โอเคเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายตรงไหนเลี้ยวซ้ายตรงไหนตรงนี้นะน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเห็นไหม โอ้โหนี่ป้ายนี่นะแล้วก็เลี้ยวเลยนะ นี่ ถึงแล้วนะไม่รู้ว่าจะมีกาแฟให้ผมได้นั่งจิบหรือเปล่าแต่ว่าคุณเบียร์มาหรือยังไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยโทรคุยนะก็เดี๋ยวเจอหน้าคุณเบียร์เลยครับว่า คนที่ช่วยผมคิดเองนางเอกของอันนี้ทัวร์เป็นเวอร์ชันการ์ตูนแล้วผมเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยว่าจะหน้าตาหล่อขนาดไหนนะสมกับเป็นหนุ่มเชียงใหม่ที่ผมใฝ่ฝันหรือเปล่าป๊าดไม่ใช่นะ ก็คือเป็นหนุ่มเชียงใหม่ที่นิสัยดีแล้วก็มีมิตรไมตรีจิตที่ดีที่รู้จักกันด้วยการติดตามใน Facebook ใน YouTube นะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาครับ ก็ ขออนุญาตเอารถไปจอดก่อนนะครับ แล้วก็ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจ ผมก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูดีกว่า แต่ผมเห็นแล้วนวดแผนไทยนี่น่าจะนวดรอได้เลยนะ ไม่รู้ชั่วโมงเท่าไหร่แต่ตอนนี้เมื่อยมากครับ ขับรถมาจากลาวรู้สึก โอ้โหนะหัวเข่านี่ล้าวไปแล้วนะโอ้โหนี่ครับ ก็ดูนักเดินทางกันแต่ก่อนที่ จะลงจอดรถแล้วพาไปเที่ยวชมน้ำพุร้อนที่อยู่ทางด้านนี้นะเห็นไหมเห็นแล้วนะส่วนใหญ่ก็คือคนก็มา อาบมาทั้งเล่นน้ำโอ้โหหลายนะหลายอยู่หลายอยู่จอดรถก่อนเจอกันนะครับ ก็หวังว่าผมคงพาเพื่อนๆมาเที่ยวได้ตามสไตล์ที่ผมเดินทางไปต่างประเทศเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมการเดินทางของกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางครับ แล้วเจอกันนะครับ โอเค ก็พอดีลงรถปั๊บผมไม่รู้เก็บค่าเข้าชมหรือเปล่าแต่ว่าด้านนู้นน่าจะมีพระป่าให้เสียบแล้วล่ะนะอย่างหนึ่งนะแต่ผมมองหาถังขยะไม่เจอ นะไม่รู้ไปไหนอ๋อเจอแล้วนี่เจอแล้ว มีบริการเต็นท์มีที่พักมีเต็นท์ให้เช่าด้วยเฮ้ยนะแต่ว่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่นอนครับเพราะว่าผมนั่งดู ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีนะล็อกรถแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะโอ้โหนะ ถ้าจะมาพักร้อนก็พอได้นะแต่ถ้าเกิดมาอาบน้ำร้อนช่วงกลางวันแบบนี้ค่อนข้างจะแย่นะ เพราะมันไม่ใช่สระว่ายน้ำที่เป็นน้ำเย็นนะ ไม่รู้ว่ามีค่าเข้าชมหรือเปล่าขออนุญาตเดินชมไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีบ่อต้มไข่น้ำแร่ต้มยางมะตูม8นาทีต้มสุก12นาทีอ๋อนี่ครับ มาครั้งแรกเขาก็มีป้ายบอกเลยนะ แต่ผม บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่อาบน้ำมาสัก2วันเนี่ยลงไปลวกแค่3วินาทีก็สุกเหมือนกันนะ <laughs> คนละเรื่องแล้วนะ โอเคนะ ดูบรรยากาศบ่อแช่ตัวมั่งครับเขาจะทำเป็นคล้ายๆ สระว่ายน้ำ นะแล้วก็คงมีการจัดการน้ำที่แบบเอาน้ำร้อนมาผสมกับน้ำเย็นทำให้เป็นน้ำอุ่นได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกด้วยนะตรงด้านหน้าที่จอดรถก็มีห้องน้ำแต่ว่าผมกำลังมองหาร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านครับที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้ผมนั่งรออย่างมีความสุขครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคนมาแช่เท้าเห็นไหมบริเวณนี้เห็นไหมโอ้ดีเหมือนกันเนอะ ดูแล้วได้ฟิลนะ นั่งในร่มครับกระต๊อบกระต๊อบจริงๆถ้ามีอาหารกินด้วยก็ดีแต่ไม่แน่ใจเขาให้เอาอาหารเข้ามาหรือเปล่านะ เวลาเราไปไหนเราก็เดินดู ป้ายได้อ๋อมีเขตแช่เท้าแล้วก็จะมีสุดเขตแช่เท้าเห็นไหมภาษาอังกฤษ the end of soaking feet area นะ นี่ครับโอ้คล้ายๆน้ำตกสวยงามมากครับ ก็ส่วนใหญ่ก็รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมเลยนะก็คุณน้าคุณอาอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กๆก็ลงไปว่ายน้ำในนี้เลยนะ เขากำลังร้านค้ากับคนนวดเนี่ยเขาจะมองนักท่องเที่ยวมาเลยเวลามา เห็นไหมเขาอาจจะถามว่าจะกินอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คนนวดก็ถามว่าจะนวดหรือเปล่านะเขามองใหญ่เลยนะเพราะนะผมมาคนเดียวนะ เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยสนใจนะเพราะว่ามาแล้วก็ลงมาถึงปั๊บก็เดินดูนั่นดูนี่เลยนะ ก็เดินชมอีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยว รอเจอคุณเบียร์จากนั้นน่าจะเสร็จ ภารกิจการพูดคุยคุณเบียร์กันครับที่ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดแล้วเดี๋ยวผมคงได้ให้คุณเบียร์พาเที่ยวเชียงใหม่ค่ำคืนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวตามที่ฝันหรือเปล่าครับปกติอยู่ป่าอยู่ดอยครับไม่เคยเข้ามาในเมืองหลวงสักเท่าไหร่ครับตั้งแต่ช่วงหลังๆที่ผ่านมา ก็ขออนุญาตเดินดูอีกนิดนึงครับว่าตรงนี้เขาขายอะไรอ๋อขายมะม่วง แล้วก็มีมะยมด้วยนะแล้วตรงนี้เขาจะเขียนว่าน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดน่าจะเป็นน้ำพุที่โผล่ขึ้นมาเห็นไหม ยังมีตรงนี้อีกนะ เจอแล้วครับกาแฟตรงนี้กาแฟสดอยู่ตรงนี้ แล้วก็น่าจะมีจุดชมธรรมชาติสวยๆด้วยมีคนนั่งถ่ายรูปกันเต็มเลยเข้าทางแล้วนะไม่พลาด นะ อ่ะดูก่อนครับบ่อต้มไข่น้ำแร่ต้มยำมะตูม8 นาทีต้มสุก12 นาทีนะตามเดิมตามสูตรผมก็คือไม่เกิน3 วินาทีสุกนะเนื้อคนแน่นอน นี่ครับ น้ำร้อนปุดๆนะใส โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหนี่ครับเขาทำเป็นบ่อกักเก็บที่ มีไอเนี้ยอิฐก่อล้อมรอบเลยนะครับขาดพรีเซนเตอร์สาวมานั่งในนี้นะถ้าเกิดผมได้พรีเซนเตอร์สาวสวยนะมานั่งในบ่อแช่น้ำร้อนที่นี่จะดังมากเลยนะ <laughs> รับรอง นะเป็นข่าว <laughs> โอเคนะ มันจะมีอยู่2บ่อด้วยกันก็ไม่รู้นะว่ามีบ่ออะไรบ้างนะ คือไม่ใช่คนที่นี่ครับเอาดูด้วยสายตาแล้วก็พูดตามความรู้สึกที่เห็นก็พอนะจริงๆแล้วถ้ามีนางเอกสาวช่องคุณเบียร์มาให้ข้อมูลนี่ คลิปนี้ผมจะแจ่มมากเลยนะพอดีน้องเขาไปนครปฐมไปทางบ้านผมพอดีเลยผมมาเชียงใหม่ส่วนกันพอดีเลยครับเลยไม่ได้เจอกันครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับน้องกวางสาวเชียงใหม่นะถ้าใครอยากดูน้องกวางหรืออยากรู้จักน้องกวางไปดูช่องคุณเบียร์ทิตมนครับนะ ก็ผมเห็นแล้วครับน้องเขาโอเคน่ารักดีนะแล้วก็ จะยืมตัวมาเป็นนางเอกช่องผมสัก1 วันครับพลาดเลยนะมาไม่ตรงกันโอ้โหมองจากตรงนี้ดูครับ เห็นไหมควันขึ้นเลยนะ รับรองว่าลงไปนี่ไม่รอดนะ โอเคครับขออนุญาตพาไปกินกาแฟสดตรงนี้ก่อนนะแล้วจากนั้นผมก็จะ นั่งรอคุณเบียร์ถึงกี่โมงก็ไม่เป็นไรนะแต่รู้สึกว่ามีเพลงดังขออนุญาตยืนไกลๆก่อนแล้วก็อาจจะปิดเสียงเพลง ในคลิปผมดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าคลิปแล้วเพื่อนๆจะไม่ได้ชมความสุขที่ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมในช่วงเวลานี้ครับก็พอเข้าไปดูในร้านกาแฟอาจจะไม่มีเสียงหรือถ้ามีเสียงอาจจะมีเพลงกบครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับไปผมมายืนด้านข้างร้านดีกว่านะเมื่อกี้ผมไปสั่งแล้วนะเมื่อกี้คาปูชิโน่เย็นหนึ่งครับนะก็สั่งแล้วแต่ไม่ได้บอกราคาครับพอดีไม่ได้ดูครับมัวแต่กังวลกับเสียงเพลงครับก็ดูวิวด้วยนะก็ว่าจะนั่งตรงไหนดีแต่พอดีมีคนนั่งครับขออนุญาตมาเดินริมทุ่งนาเอาตีนติด ดินดีกว่านะอย่างนี้คือมันได้ feel ของนักเดินทางที่ติดดินใช่ไหม แต่ขออนุญาตใส่ถุงเท้าหน่อยครับพอดีเรื่องคือมันอากาศมันเย็นๆนะครับแล้วก็เท้าผมเหม็นด้วยผมก็เลยต้องใส่ถุงเท้ากันคนอื่นเหม็นด้วยนะครับก็ไม่ว่ากันนะ ก็ดูบรรยากาศทุ่งนาสวยๆที่เขากำลังลงกล้าครับที่ดอยสะเก็ดครับตรงนี้จะเป็นวิวที่เขียวขจีมากถ้าผมได้มากางเต็นท์นอนน่าจะโอเคเลยนะมีสถานีอาหาร food and drink ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็นจุดกางเต็นท์นี่กางตรงไหนว่านะแต่ก็ต้องถามเขาแหละถ้าเกิดเขาบอกกางตรงนั้นตรงนี้ได้หรือมีเต็นท์ให้เช่าก็น่าจะโอเคเลยนะแต่ว่าถ้าทางผมจะมานอนคนเดียวแล้วเพราะว่าที่เชียงใหม่นี่มีที่พักตลอดทางเลยดอยสะเก็ดไป เวียงป่าเป้าโอ้โหตลอดเลยแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะนะแล้วก็อย่างมันไม่ไกลจากเชียงใหม่ผมคิดว่าตรงนี้ก็ได้ feel คนละ feel กับการที่อยู่ในเมืองนะมาไม่ไกลเชียงใหม่นะก็เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะนอนที่ไหนเอาที่เราสะดวกคุณเบียร์ด้วยก็น่าจะทำให้เพื่อนๆได้ข้อมูลการมาเที่ยวที่นี่นะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆมันมีโฮมสเตย์ตามทางเนี่ยห่างจากจุดนี้ไปประมาณ27กิโลเมตร ตั้งแต่นั้นจะมีโฮมสเตย์ที่แบบเป็นธรรมชาติแต่น่าจะไม่มี Wi-Fi เพราะว่าที่พักที่ผมถาม มาบางจุดเนี่ยไม่มี Wi-Fi นะแต่ว่าที่พักก็อยู่ห้องละประมาณ 1,000 ก็มีหรือว่าอาจจะสูงต่ำกว่านั้นลองถามเองนะแต่ที่พักเยอะมากนะ ก็เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนครับก็อาจจะไม่ได้เห็นผมถ่ายคลิปด้านในครับก็ดูบรรยากาศชิลๆไปก่อนนะครับกับการทางของอันแน่ทัวร์กินที่นอนของการเดินทางนะครับ ไปอ่ะ ครับไปหาที่นั่งในร้านกาแฟก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะเอาจุดที่เห็นวิวแล้วก็เพลงไม่ดังนะครับโอเคครับแล้วเจอกันนะครับครับอันนี้คือกาแฟเย็นที่ผมสั่งนะถ้าเกิดผมสั่งกินที่ร้านเนี่ยเขาจะใส่เป็นโถเห็นไหมโถที่ใส่เขาสุดยอดมากเลยดูดิโอ้โหดูบรรยากาศที่เรานั่งกินด้วยครับเอาบรรยากาศเงียบๆนะแต่มีเพลงเบาๆกล่อมนะผมพยายามพูดกลบเสียงเพลงให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะตรงนี้เลยนะครับก็เอาเป็นประมาณว่าชิมกาแฟก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงครับหวังว่าการเดินทางของผมที่มาเที่ยวที่พุน้ำร้อนดอยสะเก็ดน่าจะทำให้เพื่อนได้ชิลไปพร้อมๆกันนะครับทริปนี้การเดินทางนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีคุณเบียร์ครับคนที่สรรสร้างตัวการ์ตูนนางเอกของผมอีกครั้งหนึ่งนะจากเชียงตุงครับรับรองว่าผมจะทำความฝันของคุณเบียร์ให้สำเร็จนะก็คือช่วยกันสร้างนางเอกเชียงตุงอยู่ในรูปของลายให้ได้ครับรับรองน่าจะทำให้เพื่อนๆได้โหลดเอาไปใช้นะอันนี้คือความฝันที่ตั้งใจไว้และจะทำให้สำเร็จภายในไม่นานนี้ครับ ใช้ได้ไหมคล้ายกาแฟเย็นที่ ตามปั๊มเลยแต่ไม่บอกว่าเป็นปั๊มอะไรนะครับก็ยังไงนะอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ออนทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับฝากวิวสวยของทุ่งนาที่อยู่ริมเรนพุน้ำร้อนดอยสะเก็ดกับการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ด้วยนะครับผมไปครับ
เพิ่งได้เจอตัวจริงรอครับผม <laughs> จับมือได้
โอ้ ไม่เชื่อเลยไม่มีคุณเบียร์ชมอยู่คนเดียว <laughs> โอเคครับอันนี้ผมเจอคุณเบียร์ที่ตะมนแล้วนะคนที่ติดตามแล้วก็ผมก็ติดตามคุณเบียร์ด้วยใน YouTube นะครับตัวจริงคุณเบียร์ก็หล่อกว่าในช่อง ดูน่ารักนะ
<laughs> ไม่หรอกครับแบบ
แล้วก็พานางเอกประจำช่องมาด้วย <laughs> แล้วนางเอกตัวจริงคือน้องกวางไม่อยู่ใช่ไหม
จำเป็นครับผม สวนทางครับไป
ส่วนทางไปนครปฐม
นครปฐม
ผมอยู่เชียงใหม่แทนส่วนทางกันเลย
ใช่สวนทางอะไรครับ
<laughs> ไปคราวหน้านะ
เมื่อกี้ก็ดูไลฟ์สดก็คือแบบยังขำอยู่เลยครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปคุยกับคุณเบียร์ก่อนว่าก็อาจจะคุยเรื่องงานแล้วก็อาจจะให้คุณเบียร์พาเที่ยวหน่อยนะไม่มีนางเอกก็ไม่เป็นไรมีพระเอกก็พอแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
พอแค่นั้นนะครับ
พยายามหาครับตอนนี้ ถ้าไม่มีจริงๆก็นางเอกจำเป็นก็ได้
โอเค <laughs> โอเคได้ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนนะครับ
ได้ได้ครับ
โอเคครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมมาหาคุณเบียร์ทิตมนที่นี่นะครับก็อย่าลืมติดตามคุณเบียร์ด้วยเนอะ
ครับ ครับครับ
เบียร์ทิตมน BEERTHRITTHAMON นะผมจำได้อยู่
โอ้จำได้อยู่สุดยอดครับขอบคุณคุณแม่มาก
โอเคครับขอบคุณเช่นกันครับที่สร้างนางเอกของผมเป็นตัวการ์ตูน
ครับครับ
แล้วเจอกันนะครับ
ครับทำให้เต็มที่ครับผมครับ
ผมนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟครับกินลาบกินส้มตำกินไข่จนร้านปิดครับร้านจนต้องหนีครับแต่ว่าตัวผมกับคุณเบียร์ยังไม่จบทริปแค่นี้ครับคืนนี้เรามีนัดกันต่อครับที่เชียงใหม่นะก็ดูดีว่าผมจะไปไหนกันครับก็คุณเบียร์เป็นพระเอกในทริปนี้ให้ผมนะครับ <laughs> แล้วก็มีนางเอกนะนางเอกประจำช่องอยู่ไหนไม่รู้
อ่า
หายไปแล้วอ๋อนี่มาแล้ว
จำเป็นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเราลองไปหาแล้วนี่ครับสาว <laughs> เขาไปดู
โอเคผมยังไม่ได้โซนนี้ครับ แล้วก็ได้นางเอกประจำช่องแทนน้องกวางไปก่อน
นี่คุณแม่นี่คุณแม่ครับแม่
เอาคุณแม่สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวครับอ๋อคุณแม่น้องกวาง
อันนี้คุณแม่นางเอกจำเป็นครับ
อ่ะ
คุณแม่นางเอกจำเป็นครับ
คุณแม่น้องเอี้ยงโอเค
คุณแม่น้องกวาง
อ๋อ น้องแม่น้องกวางครับสวัสดีครับป๋าเอาอยู่นี่กันหมดเลย
นี่ สวัสดีครับนายอยู่นี่กันหมดเลยเป็นญาติกันนี่แหละ
อ๋อ บรรยากกันคราวนี้จะได้มาถูกๆครับว่าน้องกวางอยู่ร้านไหนน้องเอี้ยงอยู่ร้านไหนอ๋อน้องกวางอยู่ร้านนี้
ครับเสียดายน้องกวางไม่อยู่ครับเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราได้เจอนางเอกเขาตัวจริง
นะ ตัวจริงของช่องคุณเบียร์ไป
เพราะว่าสวนทางกันนิดนึงคุณแน่มาเชียงใหม่น้องกวางไปนครปฐม
ไป ครับ
นางเอกสวนทาง
วันนี้ดูนางเอกตัวสำรองไปก่อนอยู่ไหน นาง <laughs> เอกสำรอง
นางเอกสำรอง
กำลังเก็บจานอยู่อ่ะกำลังเก็บจานอยู่นะก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะ
ครับได้
ก็เดี๋ยวให้นางเอกสำรองกับคุณเบียร์พาไปเที่ยวชมที่สารภีแล้วก็
ครับ
จะไปดูบรรยากาศที่ร้านหมาล่าเขาว่าเจ้าของร้านสวยมาก
ใช่ครับแล้ว
เคยเป็นนางงามของเชียงใหม่เลย
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปชมว่าจริงไม่จริงนะเพราะว่าคุณเบียร์เอาคลิปมาลงผมโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอผมก็โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวคุณเบียร์จะพาผมไปแล้วนะ
ครับเดี๋ยวเราเอารถไปไว้ที่พักกันก่อนแล้วเราออกมาด้วยกัน
เดี๋ยวผมจะไปนอนใกล้ๆบ้านคุณเบียร์ครับจะได้ง่ายเพราะพรุ่งนี้ผมยังอยู่บ้านคุณเบียร์อยู่นะก็
ครับครับได้เลย
อาจจะให้คุณเบียร์พาไปเที่ยวนั่นที่นี่ก็ต้องให้คนเชียงใหม่พาไปครับเจ้าของพื้นที่พาไป
ครับได้
ถ้าให้ผมพาไปเดี๋ยวคนอื่นจะฟังภาษาผมไม่ออก
ครับครับ
ต้องอู้คำเมืองให้ผมฟังด้วยนะอู้เหนือ
อู้เหนือนะครับ อยู่กับคุณอันน่าจะพูดภาษากลางตลอด <laughs>
แต่ผม <laughs> ถ้าอยู่กับผม
แต่ถ้าคุยกับคนบ้านเดียวกันจะเป็นภาษาเหนือ
ถ้าคุยกับผมต้องพูดเนิ่นๆนะมันไม่รู้เรื่อง
<laughs> เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
ครับคุณแม่ครับก็ไปก่อนครับว่าน่าจะยืม
สวัสดีครับ
นางเอกที่ร้านนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่กลับก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่ครับอันนี้แม่จริงๆเลย
ครับ
<laughs> แม่เอกจำเป็น
<laughs> แม่นางเอกจำเป็นนะ
ครับแม่เอกจำเป็น
แต่ให้เราไปเรียกนางเอกสำรองจะโดนว่าวันเนี่ย <laughs> โอเคครับเดินทางครับ ด้านหน้าคือถนนคนเดินครับที่เดี๋ยวเราจะต้องมาเดินเที่ยวกันครับแต่ระหว่างนี้คุณเบียร์จะต้องพาผมไปที่พักก่อนนะ
ใช่ครับไปหาที่พักกับเพราะตอนนี้เวลาก็6:30แล้วครับ6 โมงเย็นแล้วเริ่มอากาศเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดเดี๋ยวหาที่พักยาก
ใช่ เริ่มมืด ใช่กลัวจะไม่มีที่พักกลัวจะต้องนอนข้างทางอย่างเดียวแหละ
โอ้ไม่ใช่ขนาดนั้น หาได้อยู่
<laughs>
พักใกล้ๆครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ครับเลี้ยวครับ
นะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาครับ ใกล้แล้วนะ
ครับใกล้ละใกล้ละครับ
ที่พักพอดีคุณเบียร์เขาติดต่อไว้ให้ครับ ก็ไม่แพง 450 บาทนะ เข้าทางเลย
ครับ
แต่ว่าเน็ตเร็วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร
นี่
ขอให้มีที่นอนก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
และที่สำคัญใกล้ถนนคนเดินสารพีด้วยวันนี้คุณเบียร์จะต้องพาผมมาเที่ยวด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวพาไปครับผม
เออนะ
สาวสารพีน่าจะน่ารักอยู่นะผมว่า
ถ้าสวย ถ้าสวยเหมือนสาวเชียงตุงผมก็อยู่ได้ทั้งวันแหละ
ครับได้ <laughs> อยู่นานๆแล้วนะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวอยู่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ไม่ <laughs> ให้กลับละล็อกตัวอยู่นี่ไม่ให้กลับละ
ครับ
<laughs> ข้างอ๋อข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายนะ
ส่วนขวาเป็นถนนคนเดินเนี่ย
อ๋อ นี่ถนนคนเดิน
ใช่ใช่นี่นี่
ป๊าด
นี่นี่ตรงนี้เลย
เราจะต้องเดินไป
เริ่มละ ครับใช่ตอนนี้เริ่มตั้งแล้วครับผม
ตรงนี้ที่เป็นถนนต้นยางเยอะใช่ป่ะ อ๋อเคยผ่านแต่ไม่เคยแวะ
ใช่ใช่นี่เลยที่ผมอยู่นี่เลย ไม่ ครับ
พักหรือแวะซื้ออะไรเลย เคยผ่านเห็นเขาพูดอยู่ว่า เป็นถนนต้นยางที่ว่าเป็นต้น
ครับ
เก่าแก่ที่ไม่ได้ มีการตัดใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับผมครับคือเป็น สีเขาเรียกว่านะเก่าแก่ของถนนเส้นนี้เลยครับผมเส้นต้นยางนะครับผมครับแล้วก็
อืม
เป็นเอกลักษณ์ด้วยครับเส้นนี้ครับผมทางถ้าตรงไปเรื่อยๆก็ไปทะลุลำพูนนะครับผม
อืม มีกี่ต้นนะครับเนี่ย
โอ้น่าจะเยอะเยอะนะครับหลาย
เอาไม่เคยนับนะครับ
ไม่เคยนับ <laughs> เนี่ย
<laughs> ขับผ่านทุกวันไม่เคยนับเลย
ไม่เคยนับเยอะเยอะครับเยอะเยอะเยอะมากครับครับ
อ๋อ อ๋อนี่ครับ ถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่แล้วมาเส้นสารพีจะต้องเจอผมเคยมาเจออยู่
ครับ
นะ ก็โอเคเลย
ครับ
ใช้ได้ครับ
บรรยากาศก็นะครับเท่าที่เห็นนะครับเป็นธรรมชาติครับครับ
แปลกตาอืม
ครับ
นะ
เส้นต้นยางนะ
แต่ถ้ามากลางคืนนี่ผมก็ว้าเวนะถ้าไม่มีไฟด้วยเนี่ย <laughs> เจอต้นไม้ใหญ่ผมรักกลัว
ค่อนข้างจะมืดนิดนึงครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้ว <laughs> อนุรักษ์ดี
อืม แต่เขาอนุรักษ์กันดีนะครับ เพราะว่าเขาเอาผ้าเหลืองมาผูกด้วย แล้วก็ผมไม่แน่ใจก็คือ
ครับ
ความหมายคุณเบียร์รู้ความหมายปะ
น่าจะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอันนี้เปล่าผมเดานะใช่ใช่เป็นผ้าเหลืองด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเป็นสิริมงคลด้วย
ใช่น่าจะ
สาธุให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับน่าจะปกปักรักษาอะไรประมาณนี้ครับผมครับครับ
ใช่ครับ
ก็เส้นนี้ถ่ายถ้าถ่ายตอนกลางวันนี่สวยครับ
ของเก่าแก่ดี อืมนี่ก็ตอนคืนก็สวยครับ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
เดี๋ยวเดินทางใกล้ๆถึงที่พัก
ครับ
แล้วก็เก็บของ
ครับก็
จากนั้นพามาเที่ยวตลาดถนนสารพี
ครับถนนคนเดินสารพีครับ
มีที่ไหนอีกไหม ผมได้ข่าวว่าสาวหมาล่าสวยไหมอะ
มาล่านี่เดี๋ยวเราต้องลุ้นอยู่ดูว่าวันนี้เขาจะเปิดร้านไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
หลังจากที่เราเดินถนนคนเดินเสร็จ แล้วก็เราจะไปกินไปชิมหมาล่ากัน
คือ ใช่ก็คือจะมาเรื่องคือจะ
ครับ
มาดูช่อง YouTube คุณของคุณเบียร์ว่าที่นางเอกช่องคุณเบียร์ก็คือที่
เดี๋ยว
คุณเบียร์ขึ้นเป็นนางเอกน่ะจะดูว่าน่ารักจริงแบบ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเร็ว
ที่คุณเบียร์โปรโมทหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเร็วทางหน้าเนี่ยครับผม
ซ้ายขวา
ขวาครับขวา
อ้าว ปลอดภัยแล้วซ้าย
<laughs> ได้ได้แล้วครับ
อ๋อ
ที่มีรถโผล่มาตรงนั้น
อ๋อ
ครับครับ
อ๋อตรง
ป้ายนี่ครับผมป้าย
ไปสิ
สีฟ้ามืดๆเนี่ย
เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ
ครับเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยครับ
โอ้ ไม่เห็นทางนะเพิ่งจะเห็น
ตรงนี้ครับ
โอเคครับเลี้ยวขวาครับ
โอเค ครับ
ป๊าดนี่
ทางค่อนข้างจะเปลี่ยว <laughs> แล้วก็ ออกแนวแบบบ้านนอกนิดนึงครับ
โอ้ดีครับอย่างนี้
ครับ
แบบนี้ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ
ครับแล้วก็ตรงไปเรื่อย วังเวงนิดนึง
<laughs> ถ้าเดินมานี่ก็
ครับ
น่าคิด
ครับใช่ แต่เหมาะกับการทำงานครับเงียบๆในตอนกลางคืนนะครับผมครับ
เออ ครับ
ครับ
ตรงไปไหมครับ
ครับตรงไปเลยครับผมแล้วก็เจอทางแยกเล็กๆก็เลี้ยว ตรงไปก่อน เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้เลย
เป็นตรงข้างหน้านะครับ
ครับตรงนี้เลยครับ
อ๋อลึกลับมะ
นี่ก็
<laughs> ลึกลับเลย
ตรงนี้นะครับผม
อ่า
แล้วก็ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับผมครับ
อ๋อจะมา
จะไปดูที่พักก่อนเลยไหมครับก็อยู่ใกล้ๆบ้าน
ก็ดู ก็ดูหน่อยก็ดีครับ
เดี๋ยวไปที่พักก่อนแล้วกัน
ไปดูที่พักในสารพีครับที
ครับ
่
ที่ผมแนะน
หลายๆคนไม่รู้จักแล้วก็ผมเพิ่งจะมาแล้วคุณเบียร์แนะนำมา
ำครับ
แต่ลึกลับนะ
ลึกลับ
ถ้าจะมาเองนี่คงมาไม่ถูกแน่เลยดูจากการดูเส้นทางแล้ว
ครับ
คนที่ดูก็งงไปตามๆกันว่าที่ไหน
ใช่ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนครับเพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจริงๆครับแล้วก็เจอทางแยกเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ แล้วงี้เขาเปิดให้เช่านี้จะมีคนรู้เนี่ยครับคุณเบียร์
ก็มีครับก็เจ้าของเขาโปรโมทอยู่เปิด
อ๋อ
ติดป้ายอะไรให้อย่างเงี้ยผมครับ เนี่ยก็สีส้มเลยครับผมครับตรงเนี้ย
อ๋อมีห้องให้เช่า
เดี๋ยวนี่ทำใหม่นะครับนะ
อ๋อห้องพักใหม่ครับดูนี่โอ้โหดีเว้ยเฮ้ย
ใช่ห้องนะครับเข้าขวามือนี่เลยครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีตู้เย็นทีวีแต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปดูนะแต่ตรงนี้เลี้ยวเข้าไปเลยครับ
อ่าครับเราไปดูด้วยกันเลย
ครับไป
โอ้ที่จอดรถดีมีที่เก็บรถโอ่งนี้ก็ปลอดภัยนะครับคุณเบียร์
ครับครับ ครับครับ ครับตรงนี้เลยแล้วบ้านผมอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> หลังนี้
อ๋อใกล้ๆบ้านคุณเบียร์เลย
หลังคาแดงๆนะครับผม
อ๋อนี่บ้านคุณเบียร์เหรอ
หลังกลางๆนะครับผมเนี่ยอยู่หลังนี่ยังอยู่ติดนี่เองครับเดี๋ยวพาเดิน
อ๋อ
ไปดูได้ครับบ้านหลังเล็กๆครับ
ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศด้านในห้องพักก่อนดีกว่านะ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน
ได้ครับ เดี๋ยวเอาจ่ายตังค์ก่อนแล้วกุญแจห้องมาก่อนครับคุณเบียร์
เดี๋ยวโทรหา
โอเคครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับให้คุณเบียร์ติดต่อเจ้าของเสร็จแล้วเราไป ดูข้างในกันครับว่าที่พักเป็นแบบไหน450 บาท ธันวรัตน์นะครับเป็นหอพักนะครับอันนี้ก็เป็นรายวันรายเดือนนะ
ครับส่วนใหญ่เป็นรายเดือนแต่ว่ามีรายวันด้วย
อ๋อครับโอเคได้ครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวถนนคนเดินสารพีกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางนะครับเจ้าของมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของพาเข้าไปดูห้องนะแล้วก็ดูบรรยากาศที่นี่ครับน่าจะเป็นที่พักได้สำหรับคนที่ต้องการหาที่พักในอำเภอสารพีครับ
อ๋อมีรายวันด้วยเนาะ
อ๋อนี่ครับ เป้คุณนะเนี่ยคล้ายๆของผมเลย
อ๋อ
รายวันเต็ม อืมนะ ครับขอบคุณครับพี่ดี เดี๋ยวพี่ดีจะพาไปดูห้องพักครับว่าห้องพักเป็นแบบไหนแล้วก็มีอะไรบ้าง
ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เองเนาะใกล้
ถ่ายทอดสด
อ๋อไม่ใช่ถ่ายไม่ใช่ถ่ายลง YouTube ครับ
อ๋อ
ด้วยครับ
<laughs> ก็โอ้โหใช้ได้ครับโอ้โห
เป็นท่องเที่ยวครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
นี่
โอ้หรูเลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
รู้เลยครับตู้เย็นเบลเลอร์เลย ทีวีจอแบนครับแล้วก็มีดู UBC เคเบิลอะไรได้เลยนะ
ดูห้องน้ำไหมครับเนี่ย
โอ้โหดูตู้เก็บเสื้อผ้าป๊าดดูนี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาตดูตู้เก็บเสื้อผ้าก่อนโอ้โหใหญ่มากครับใหม่ด้วย แล้วก็มีห้องน้ำขออนุญาตดูห้องใจความสำคัญอยู่ที่นี่เลยครับห้องน้ำ นึกว่าห้องนอน <laughs> ห้องครัวนะอ๋อนี่ห้องครัว
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ห้องน้ำอะค่ะ
อันนี้ห้องครัวพี่ทำได้ดีเหมือนกันนะพี่
โอ้ดีมากค่ะ
โอ้โหดูโอ้โหสุดยอดดู
ก็วางอลังการอย่างนี้ต้องคิดค่าอะไรวันเพิ่ม
<laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีครับแล้วชักโครกใหม่ครับมีทุกอย่างพร้อมเลยโอ้โหสุดยอดครับใช้ได้เลยแล้ว
นี่ เรื่อง อันนี้บ้านผมตรงนี้นะครับเนี่ยทะลุอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งดูมีกาแฟด้วยครับพี่ลีมีกาแฟสบู่ยาสระผม กาน้ำด้วยโอ้
นี่หลังนี้หลังนี้ได้อยู่
อ๋อใกล้ๆกันเลยผมตะโกนเรียกเลยนะ
เนี่ยหลังนี้ <laughs> ตรงนี้นี่เองเนี่ยนี่เนี่ย
หลังนี้คนเบียร์เลยนะ
ใช่ใช่หลังนี้
อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆบ้านกันเลย
ผมถึงชวนมาอยู่นี่จะได้แบบเดินมาหาก็ได้ไง
คุยกันได้ครับโอเคครับ
แบบเดินมาหากัน
เยี่ยมเลยนี่โอเคครับก็เรียบร้อยครับเราดูที่พักนี่เตียงเบลเลอร์เลยนะโอ้โหสุดยอดมากนะ
ครับ น่าจะดี
ไม่เยี่ยมค่ะเยี่ยมอ่อง
พี่ลีอันนี้มี Wi-Fi อยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะมี Wi-Fi
โอเคสุด
เน็ตไวครับไวมาก
ค่ะ ฟรีเลยค่ะ
โอเคสุดยอด
แต่ครับเดี๋ยวเอารหัสผมไว้ด้วยเผื่อแบบ เผื่อให้ลองคิดว่าไหนเร็วกว่ากันเฉย
ไม่ได้ อ๋อนี่เลย Wi-Fi ไปถึงนี่เลยนะ
น่าจะถึงครับผมว่านะน่าจะถึง
อ๋อได้โอเคครับ
ครับใกล้ๆกันแต่เอาของพี่ลีก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับโอเคครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ความสุขที่การเดินทางเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่ลีก่อนเดี๋ยวผมจะเดินทางไปถนนคนเดินสระพีนะไม่ไกลอยู่
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ